กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ ผมก็จะพามาหาเงินอีกแล้ว เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันเลยดีกว่านะครับ ก่อนแรกนะครับ เราต้องซื้อลายเส้นก่อนนะครับ เก้าร้อยบาทเลย แบบนี้หาเงินง่ายมากครับ นี่อุปกรณ์ที่ผมใช้ก็เป็น หนอนยางนะครับ เจ็ดเซนกับตัวเบ็ด สองทับศูนย์นะครับ สิบสี่กรัม ผมแนะนำนะ ผมแนะนำให้เป็น สิบสี่ กรัมนะ เพราะน้ำมันค่อนข้างที่จะลึกนะครับ แล้วก็มีหนอนยาว <laughs> วอร์มนะครับ เจ็ดเซนเหมือนกัน และที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้ว อ่า เราไปดูกันเลยครับ อย่าลืมที่จะดูกราฟเหมือนเดิมนะครับ ต้องสีเหลืองๆนะครับ ปลาถึงกินดี รอโหลดสักครู่ครับ เอ้ย กดห้อง private ไว้นะ โอ้โห ยืนกันเป็นบอยแบนด์เลย โอ้ย
ไอ้สัส ยืนเป็นบอยแบนด์เลย
อ่า มาแล้วแบบนี้มันก็จะมีเรือให้เราเช่าด้วยนะครับ ก็จะเป็น เรือคายักกับเรือมอเตอร์นะครับ มีเครื่องยนต์ มีเครื่องยนต์นี่ก็จะประมาณ สามพัน สามพัน บาทต่อวันนะครับ ส่วน เรือคายักนี่ก็จะ หนึ่งพัน บาทต่อวันนะครับ อ่า เราไปกันเลย <laughs> นี่ครับผมเปิดไอ้ แมปให้ดูว่าตรงไหน ไอ้ตรงที่ผมมาร์กเลยนะครับ ตรงทุ่นเลย นี่ นี่ ละแวกน้ำลึกๆก็มีหมดเลยครับ นี่ปลาที่เราจะมาตกกันครับ อ่า เราก็พายต่อไป อ่า มาถึงหมายแล้วนะ เราทิ้งสมอก่อนนะครับ จอดก่อน จอดก่อน ทิ้งสมอก่อน <laughs> เอาละครับ นี่ครับ เหยื่อที่ผมแนะนำไปนะครับ ตีไปให้สุดๆเลยครับ ไกลๆเข้าไว้ดีที่สุดครับ สเต็ปที่ผมใช้ก็จะเป็น กอและหยุดนะครับ เนี่ยตามตามที่เห็นเลยครับ กอและหยุด กอและหยุด ผมใช้ speed ขั้นสองนะครับ เพราะหัว jig ค่อนข้างที่จะหนัก เดี๋ยวมันจะเลียดพื้นเกินไปครับ ถ้าใช้ขั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ตกไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้ปลาที่ผมพามาตกนี่ก็เงินดีมากเลยนะ รวยได้เลยนะ แล้วก็ อี เอ็กซ์ พี ก็เยอะเลยนะ ก็ตามสเต็ปนะครับ แล้วแต่ แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับว่าจะ จะกอมาแบบไหน ผมชอบแบบ stop and go มากกว่าครับ กอแล้วหยุดครับ นะครับ ขออภัยเสียงพัดลมนะครับ พอดีพัดลม <laughs> ดังไปหน่อย แล้วก็กอมาเรื่อยๆครับผม ตามสเต็ปครับ แล้วแต่สเต็ป ท่านผู้ชมเลยนะครับ อ่า โดนแล้วครับ มาแล้ว ตัวใหญ่หรือไม่ มาดูกันครับ โอ้ เรือ เรือสั่นเลย เรือสั่นเลย เอ้า จะคว่ำไหมเนี่ย ลากมาครับ อ่า มาแล้ว ขึ้นมา โล หนึ่งโลกว่าๆนะครับ ได้เงินเยอะนะครับ ต้อง สองร้อยแปดสิบแปด บาทเนี่ย ตัวโลกว่านี้ได้ สองร้อย กว่าบาทเลยนะ อ่า ก็ตกไปเรื่อยๆครับ เหมือนเดิมครับ วอร์ม ไอ เหยื่อวอร์มก็ ใช้เป็นแบบกอและยกก็ได้ครับ กอและยก ไอเหยื่อหนอนยาวๆครับ กอและยก กอและยก ส่วนเหยื่อนี้ผมก็จะกอและหยุด กอและหยุดนะครับ ผมว่ากอและหยุดนี่ แบบนี้นี่กินดีอยู่นะ สำหรับปลาตัวนี้ครับ ผมไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกันว่าใครใช้สเต็ปยังไงครับ ผมใช้สเต็ปนี้แหละ อ้าว มันจะมีไหม อ่า ไม่มีนะครับ สุดระยะก็กอขึ้นมาโยนใหม่ครับ มาดูไม้นี้จะโดนหรือไม่ ค่าเที่ยวบิน เที่ยวบินที่มาที่นี่ก็ประมาณ สามพัน นะครับ เอาโดนละ โดนไหม เอาโดน โดน โอ้ย น่าจะตัวใหญ่ครับ บินมา สามพัน สามพัน ค่าไลเซนส์ก็อีกเท่าไหร่นะ เก้าร้อย ก็เป็น สามพันเก้าร้อย นะครับ แต่อยู่ได้ยาวๆเลยนะ อยู่จนข้ามวันก็ได้นะครับ ถ้าข้ามวันไปอีกมันก็จะเสียแค่ ห้าร้อย นะครับ เราไม่ต้องเสียค่าเที่ยวบินนะครับ เอามาแล้วครับ โอ้ เรือสั่นเลย เรือสั่นเลยครับ ผมว่าตัวน่าจะใหญ่อยู่ตัวนี้ครับ อ้าวมาแล้ว เท่าไหร่ โอ้ สองโลพอดี เนี่ยดูครับ สองโลได้ต้อง สี่ร้อยหกสิบแปด บาทเลยนะ อี พี อีก สองร้อยเก้า เยอะนะ ปลาแค่สองโลเนี่ย เอาละครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ